สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเข้าตัว Game Pass หรือว่า Xbox Game Pass ไม่ได้นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ Application Update Required นะครับ ให้เราแก้ตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเจ้าตัวโปรแกรมตัว Xbox Game Pass ขึ้นมานะครับ แล้วกดไปที่ปุ่มตรงนี้ครับผม Manage Update Install นะครับ ตรงนี้ หรือถ้าเกิดของเพื่อนๆเนี่ยไม่ขึ้นหน้าเดียวกับของผมตรงนี้นะ ให้ไปคลิกขวาที่ปุ่ม Windows นะครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม Search ครับผม และพิมพ์ไปว่า Microsoft Store นะครับ แบบนี้ เพื่อนๆก็จะเจอกับเจ้าตัวโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะ ตรงที่ลูกศรชี้ให้เรากดเปิดขึ้นมาได้เลย แต่ถ้าเกิดใครกดที่ปุ่มเมื่อกี้ก็จะเข้ามาที่ตัวโปรแกรมตัวนี้เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ช่องค้นหานะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะ และพิมพ์ไปว่า Xbox ครับผม แบบนี้นะครับ ก็จะเจอกับเจ้าตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ Xbox ที่เขียนว่าแอป ให้เพื่อนๆกดลงมาได้เลย ถ้าเกิดของใครขึ้นสี่เหลี่ยมหมุนๆแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดลงไปหนึ่งทีครับผม จากนั้นรอเขาอัปเดตนะครับ ส่วนของใครที่มีปุ่มอัปเดตเนี่ยก็ให้กดไปที่ปุ่มอัปเดตนะครับ และรอจนกว่าเขาอัปเดตเสร็จสิ้น มันก็จะกลายเป็นคำว่า Open แบบนี้นะ จากนั้นเพื่อนๆกด Open ขึ้นมาได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครเปิดอยู่แล้วเนี่ย ตัว Error เมื่อกี้มันก็จะหายไปนะครับ และเราก็จะสามารถเข้าไปใช้งานตัว PC Game Pass หรือ Xbox Game Pass ได้ตามปกติเลย แบบนี้นั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ติดปัญหาสงสัยมาพูดคุยกับผมได้นะที่ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ